สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Kabtan Channel นะคะ วันนี้มาค่ะทุกคนเรามากินข้าวกันอีกแล้ว นี่เลยจ้าเมนูที่เรากินวันนี้นะคะ มีแกงกะทินะคะ ฟักทองใส่หมูสามชั้นแล้วก็มีทอดฮอทดอก
ผัดผัก
ผัดผักยอด ทานตะวันอ่อนนะคะ กินกับน้ำพริกกะปิ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม กินกันเลยนะคะ นี่จ้ะ น่ากินไหมทุกคนอ่ะ แป๊บหนึ่งทุกคน สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Kabtan Channel มาค่ะทุกคนวันนี้เราก็ กินข้าวกันเหมือนเดิม กินข้าวสองอย่างนะ ทั้งข้าว เหนียวและข้าวเจ้า มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมากินแกงก่อนเนาะ แกงกะทิ ฟักทองนะทุกคนวันนี้ ใส่หมูสามชั้นนะคะคนนี้ หมูเราก็ดีดีนะ ยกเลยนะทุกคน ตัดไม่ขาด นึกอยากกินมากเลยนะทุกคนแกงแบบ แกงฟักทองเนาะ ทำได้หลายเมนูนะคะฟักทองอ่ะ ทำขนมหวานก็อร่อย แต่วันนี้เราทำเป็น แกงนะจ๊ะนี่จ้ะ
เขาเรียกแกงบวชฟักทอง กินได้ไหม
ฟักทองเรียกอีกอย่างนึงคือ บักอึใช่ไหม
คนอีสาน
นี่ทุกคน ผัดยอดอ่อนของทานตะวัน กินดิบก็ได้กินผัดก็ได้แต่ผัดน้ำมันเนี่ยอร่อยกินกับน้ำพริกกะปิ อร่อยมากๆนะคะ นี่ อร่อยทุกเมนู ทุกคน ฮอทดอก ของลูกชายนะคะ อร่อยนะทุกคนมันเป็นแบบฮอทดอกหมู กลิ่นวานิลา ฟักทองนี่ก็มีประโยชน์นะทุกคน กินกัน ก็เป็นผักที่มีประโยชน์อะทุกคน จะแกงอย่างอื่นก็ได้ใช่ไหมคุณแม่ แกงเลียงก็ได้
ได้
แกงเลียงก็อร่อย เดี๋ยววันหลังเราแกงเลียงผักเหรอเนาะ แต่แกงหน่อไม้ก็อร่อยนะทุกคนฟักทอง หวังว่าทุกคนจะชอบเมนูที่เราทำในวันนี้นะคะ ทำง่ายๆทุกคน ไม่ยาก อร่อยมาก ฝีมือแม่เราเอง แต่ว่าเราเป็นคนไปหาวัตถุดิบนะคะ มาให้แม่เราทำ อร่อย หมูก็นุ่มๆ เอาไปต้มก่อนนะทุกคน ไปต้มก่อนที่เราจะเอาไปทำแกงเนี่ย ต้มแบบล้างฆ่าเชื้อโรคก่อนน้ำนึง
ฆ่าเชื้อโรค
แล้วก็ค่อยเอาไปหั่นแกงอย่างเงี้ย มันจะสะอาด อร่อยมาก ร้อน เนี่ย บ้านใครมีเด็กน้อยเนี่ยให้กินฟักทองเนี่ยมีประโยชน์นะทุกคน
สายตา
ใช่ มีประโยชน์ ยอดอ่อน กินดิบก็อร่อยผัดกินก็อร่อย มันจะคล้ายๆกับ ถั่วงอกนะทุกคนแต่ว่ามันจะยอดมันจะเล็กกว่า ถ้าใครชอบเมนูในวันนี้นะคะไปซื้อมาทำได้เลยทุกคน วัตถุดิบ หาตามท้องตลาดได้ไม่ยาก แกงก็คือ ใช้แค่หมูฟักทองกะทิพริกแกง ผักก็แล้วแต่เราชอบ เราอย่าแกงนานมากนะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวฟักทองมันจะ เละ พอเดือดๆนี่เราก็ยกลงได้เลยคิดว่ามันสุกแล้ว อร่อยค่ะ ทำเองได้เยอะนะคะ ได้เป็นหม้อใช่ไหมคะคุณแม่ คุณแม่เปิดให้ดูสิ ได้เยอะมากทุกคนได้เต็มหม้อเลยกินได้ทั้งบ้าน เป็นยังไงบ้างทุกคน อร่อยไหมคะ น่ากินไหม ส่วนเราอร่อยมาก นี่แหละจ้ะ อร่อยนะทุกคน อร่อยมากทุกคน ค่ะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้เมนูอาหารในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Kabtan Channel กันไปเยอะๆนะคะหวังว่าทุกคนจะถูกใจ อาหารที่เราทำให้ดูในแต่ละคลิปนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย นี่แหละค่ะทุกคน กินข้าวกันให้อร่อยอร่อยนะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ อ้าวคุณแม่ไปแล้วค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ